เมื่อกี้เลยแหงงตัวยังมากุนตีนวะ น่าจะไปเยือน
ไหนเอาติ้วโซ่กันมั้งที่สองหลายๆตัวแล้ว
อะไรอู้เหี่ยวเหี่ยว เออได้สองตัวน้อยตัวน้อย
โอ้ที่ตะกี้ดอกขับจ้องจ้องไม่ได้เห็นหมดอ่ะ
ตัวน้อยปล่อย
อ๋อ
เขาเบ้านี่
อืม
หันหูมันวะเนี่ย
ป่า
หันหูมันนะ
จับป่าน้อยป่าน้อยไปเยือนมีก็ได้ตวงต้นน่องนี่ตรงนี้ละ ดูมัน
น่องเหรอ
น่องละอ่อนนะ
น่องตะเกียดน่องตะกะแตน
น่องไก่กะน่องไก่ ถ้าน่องไก่เนี่ย เก็บจะต้องหูไม่ติดนะ หูออกแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ค่าเอามาเป็นหน้าเป็นหน้าเงี้ย
ปลาลูกหลวงมีอยู่นะ หอนมันบ้วนวันนั้น
เอออันน่ะ ไอ้ มันตัวข้าออกคอกก้าไปข้าวกลางก้า หันในคลิปที่ว่ามันเหมาชะเหมาบ่อหันมันเอาอย่างนี้แล้วว่ามัน
นี่อะไร
คลิปเป็นคลิปเปิดอะมันสูบน้ำแห้งแล้วปุ๊บมันก็ฆ่าไงฆ่าจนถึงดินนี่มันนะ
อ่า
หลังเขาเนี่ยจ้าง